แต่ปัญหาจริงๆที่เราขยับได้ช้าเนี่ยเพราะเราชินกับยุทธศาสตร์ตั้งรับมานานโดยที่เราไม่มียุทธศาสตร์เชิงรุก
ครับ
ผมว่าเนี่ยคือปัญหาผมอยากจะพูดอย่างนี้นะครับว่า ลักษณะยุทธศาสตร์ของเราเราจะเอาแผนที่ขวานทองของเราเป็นตัวตั้งแล้วเราใส่กำลังเข้าไปใส่เจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วเราซีลชายแดนนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาเราตั้งรับไม่ปราณีตเราไม่เข้มงวดกวดขันไม่บังคับใช้กฎหมายกับผู้บุกรุกนะครับไม่งั้นจะมีเขมรล้ำแดนหรือว้าแดงล้ำแดนนะครับเข้ามาหลายๆจุดได้อย่างไร
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่าณวันนี้จึงเป็นโอกาสสำหรับรัฐบาลไทยเปลี่ยน mindset สักนิดนึงนะครับ set up ทีมคณะที่ปรึกษาบางกลุ่มให้มียุทธศาสตร์เชิงรุกให้มากขึ้นแล้วก็ประกาศเลยว่าไทยขอประกาศยุทธศาสตร์นะครับการสกัดกั้นสแคมโบเดียหรือยุทธศาสตร์ตรึงภัยคุกคามกัมพูชาให้อยู่กับที่
ครับ
โดยแยกออกเป็น2ส่วน 1 ภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบใหม่ซึ่งเป็นความมั่นคงมนุษย์ประเทศไทยจะต้องร่วมมือกับนานาชาติแล้วก็ทำงานเชิงรุกในการไม่ให้ภัยคุกคามเนี้ยเข้ามาที่ประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆหรือทำให้ประชากรเกาหลีใต้อยู่ในภาวะอันตราย
ครับ
2 ก็คือว่าภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบเก่าการใช้อาวุธหนักของกัมพูชาจรวด BM21 การละเมิดเส้นเขตแดนเราจะต้องหาวิธีการที่เหมาะสมในการผลักฐานยิงจรวด BM21 ที่ทำร้ายคนไทยให้ออกไปอยู่ในระยะที่ปลอดภัยจากพื้นที่ชายแดนมันมีกรรมวิธีต่างๆที่รัฐมหาอำนาจหรือหลายประเทศในอดีตเนี่ยดำเนินแผนการป้องกันในลักษณะนี้มาแล้วดังนั้นผมก็เลยเสนอว่า
ครับ
เราจะต้องมียุทธศาสตร์สกัดกั้นสแคมโบเดียแล้วลุกออกไปนอกชายแดนให้มากขึ้นนะครับ